สำหรับผมแล้ว การวาดภาพก็เหมือนกับการที่เราได้เชื่อมจิตวิญญาณระหว่างเรากับต้นแบบนั้นไว้ด้วยกัน วันนี้วันที่สองนะครับกับกิจกรรมอุตรดิตถ์และบางกอกสเก็ตเชอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาวาดภาพกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในส่วนของอำเภอเมืองนะครับ แล้วที่แรกที่เราจะวาดกันนี้ก็คือหอวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
น้อยก็ต้องสูงตรงนี้ประมาณเมตรห้าสิบสมมติว่าสามเมตร สูงสามเมตรก็ประมาณตรงนี้
งานนี้ผมก็ต้องการที่จะเก็บดีเทลแล้วก็ร่างโดยไม่ใช้ดินสอครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบของเส้นร่างก็จะอยู่ในหัวอยู่ในความคิดอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็ค่อยๆมาเก็บรายละเอียดเป็นเส้นครับ ซึ่งการนั่งทำวันนี้นั้นบรรยากาศดีทีเดียว เพราะสามารถนั่งสเก็ตได้กลางแจ้งเลย ซึ่งเป็นวันที่อากาศครึ้มและเย็นสบายหอวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอาคารสองชั้น สร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง ยกพื้นสูงประมาณหนึ่งศอก ซึ่งหลังคาก็จะมุงด้วยกระเบื้องไม้สัก แล้วก็ตกแต่งหลังคาด้วยยอดไม้กลึง ตกแต่งอาคารด้วยบัวหัวเสาไม้ฉลุ ซุ้มโค้งก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบรูปแบบที่เรียกว่าแบบเรือนขนมปังขิง อาคารหลังนี้เดิมเป็นของขุนพิเนศจีนภักดิ์ ข้าบดีชาวจีนที่ได้รับแต่งตั้งบรรดาศักดิ์และมีหน้าที่เป็นนายภาษีอากรซึ่งปัจจุบันหอวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้ใช้เป็นศูนย์รวมโบราณวัตถุชิ้นสำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งก็มีหลายอย่างด้วยกันครับ และก็จะเปิดให้ชมกันเป็นช่วงๆ ซึ่งแต่ละรอบนั้นก็จะเป็นงานสำคัญสำคัญของจังหวัด หรือว่าเป็นงานประจำปีของทางวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์เอง ให้กับเมืองพิชัยครับ
ครับ
อันเนี้ยเมื่อก่อนเมืองเมืองพิชัยอันเนี้ยก็คือเทวดาที่ถือพระขันของเมืองพิชัย
แล้วตัวพระขันมีป่ะ
ตัวพี่พระขัน
และหอวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านได้รู้จักครับ และหากท่านมีเวลาก็สามารถแวะเข้ามาเที่ยวได้ครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้ เพราะที่นี่ยังมีเรื่องเล่ามีตำนานและประวัติศาสตร์อีกมากมายให้เราได้ไปเยี่ยมเยือนพร้อมเก็บภาพความประทับใจไว้อย่างมีความสุขครับ
นี่ครับผลงานหอวัฒนธรรม กับภาพแรกของวันนี้ครับ แล้วสถานที่ต่อไปเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปด้วยกันครับ
แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ กับเก่งกินเก่งเที่ยวอย่าพลาดนะครับ